G แรกคือมาจากภาษาอังกฤษฉันขอใช้ ภาษาอังกฤษ แต่เราจะแปลด้วยภาษาไทยด้วยคำว่ากตัญญูคือคำว่า grateful คำนี้ เป็นคุณลักษณะอย่างหนึ่งดิฉันถามคำถามหนึ่งว่าเราเองจะรู้ได้ยังไงว่าเราเองเป็นคนที่มีใจขอบพระคุณหรือเปล่าการขอบคุณพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราพูดคำว่าอะไร ไม่ได้พูดพูดอยู่กับคำว่าเราเองพูดขอบคุณพระเจ้าพูดขอบคุณพระเจ้าบางครั้งเราอาจจะเป็นคนที่พูดขอบคุณพระเจ้าแต่ใจไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นก็ได้วันนี้สี่ลักษณะนี้จะมาเป็นสิ่งชี้วัดว่าเรามีคุณลักษณะเหล่านี้ไหมถ้าเราเป็นคนที่มีใจขอบคุณพระเจ้าเราจะมีลักษณะในสี่อย่างนี้อย่างแรกคือมีใจกตัญญูหรือมีความรู้สึกขอบคุณพระเจ้าจริงๆเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบเจ็ดกับสิบเก้าได้บอกกับเราว่าเพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อเพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้วคือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เพลงหนึ่งที่ร้องเป็นประจำเราร้องเพลงขอบพระคุณด้วยใจโมทนาใช่ไหมเพลงนี้เป็นเพลงภาษาไทยที่ถูกแปลมาจากภาษาอังกฤษที่ใช้ชื่อเพลงว่า Give Thanks ก็คือขอบคุณพระเจ้าในบทเพลงนี้ประโยคท่อนหนึ่งเขาร้องว่า Give thanks with a grateful heart ก็คือหมายถึงมีหัวใจแห่งการซาบซึ้งขอบคุณพระเจ้าในความกตัญญูมันท่าทีของคนที่มีใจขอบพระคุณอย่างแรกก็คือจะต้องเป็นคนที่มีหัวใจกตัญญูกตัญญูแปลว่าจริงๆเราคนไทยเนี่ยเราคุ้นเคยกับคำนี้มากใช่ไหมคะเราถูกสอนว่าเราต้องกตัญญูรู้คุณกับบิดามารดาครอบครัวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมไทยเราจะคุ้นเคยกับคำว่ากตัญญูมากในการที่จะให้เกียรติกับคนที่ดูแลเรามามันการกตัญญูแปลว่ารู้บุญคุณและการสำนึกในสิ่งที่คนคนนั้นทำให้กับเราคนที่ช่วยเราหรือว่าเรารู้สึกขอบคุณเขาแต่คำว่าขอบคุณเนี้ย ทำให้เรามองเห็นว่าการกตัญญูรู้คุณพระเจ้าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามองเห็นว่าการขอบคุณพระเจ้าไม่เพียงแค่ขอบคุณด้วยเราพูดว่าเราขอบคุณพระเจ้าแต่หัวใจข้างในของเราเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพระเจ้าดีกับเรายังไงเอเมนไหมคะพี่น้องเราจะรู้เลยว่าพระเจ้าทำอะไรให้กับเรามาเท่าไหร่แล้วบ้าง และเราจะรู้เลยว่า ชีวิตเราเนี่ยถ้าไม่มีพระเจ้าเนี่ยเราไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนของแผ่นดินโลกนี้แล้วเราอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วเพราะบางคนอาจจะคิดอยากฆ่าตัวตายตั้งแต่วันแรกที่ลืมตามองโลกเพราะว่าอะไรคะพ่อแม่ไม่อยากจะเอาไว้อาจจะเกิดมาด้วยเหตุผลหลายอย่างแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเมื่อเรามีชีวิตในพระเจ้าการกตัญญูรู้คุณจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักว่านี่แหละคือการขอบพระคุณพระเจ้าอย่างแท้จริงสำนึกในพระคุณของพระเจ้าแต่เขาบอกอย่างนี้นะคะว่าในเรื่องของการรู้จักบุญคุณให้เราเนี่ยจดจำในสิ่งที่คนอื่นทำให้เราแต่อย่าจดจำในสิ่งที่เราทำให้คนอื่น พี่น้องคิดว่าประโยคนี้ เป็นจริงไหมคะจริงค่ะเพราะว่าให้เราจดจำในสิ่งที่คนอื่นทำให้เราเราจะขอบคุณเขาตลอดเวลาไม่ว่ากี่ปีผ่านไปเราจะจำได้ว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยเราจะแย่อยู่แล้วแต่คนนี้ช่วยเราแม้ว่าเป็นเงินเพียงแค่ร้อยหนึ่งที่เขายื่นให้เราในวันนั้นดูเหมือนไม่เยอะแต่มันต่อชีวิตเราได้เยอะ นั้นเราก็จะจำเขาไปตลอดชีวิตว่าคนนี้เคยช่วยเราคนนี้เคยช่วยเรา แต่ในมุมตรงกันข้ามถ้าเราไปช่วยใครอย่าจำว่าเราเคยช่วยใครเพราะถ้าเราจำว่าเราเคยช่วยใครเราจะรู้สึกว่าโหทำไมเขาไม่สำนึกในบุญคุณเราเลยอะเราทำกับเขาขนาดนี้ทำไมเขาทำกับเราได้แบบนี้เราจะมีความขมขื่นในใจถ้าเราจำในสิ่งที่คนเราทำให้คนอื่นโอ้เราดีกับเขาขนาดไหนอยู่มาวันหนึ่งเขาก็มาหักหลังเราเขามาว่าร้ายเราเขามาเกลียดเราเขามานินทาเราเขามาทำร้ายไม่ดีกับเราโอ้ยดูสิเขาไม่เคยซาบซึ้งกับสิ่งที่เราทำมาตลอดและคนที่ขมขื่นคือใครคะ เราเพราะเราไปจำในสิ่งที่เราทำให้คนอื่น แล้วเราก็คาดหวังว่าเขาต้องดีกับเรา ใช่ไหมคะนี่คือนี่คือความเจ็บปวดของใจที่ทำให้เกิดขึ้นมันในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณให้อย่างเดียวค่ะว่าให้เราจดจำในสิ่งที่เราทำให้คนอื่นแต่อย่าจดจำในสิ่งที่คนอื่นทำให้กับเราเพื่อเป็นการเรียกร้องบุญคุณข้ามไปเรื่องนี้แต่กับพระเจ้าเราเห็นพระคัมภีร์ข้อนี้บอกกับเราว่า ให้เราวางราก วางรากลงมั่นคงในความเชื่อเมื่อวานไปเห็นดอกไม้เยอะมากสวยมากแต่ดอกไม้เหล่านั้นพี่น้องคิดว่าเป็นดอกไม้ที่อยู่ได้คงทนนานแค่ไหนคะที่เขาขายอยู่ที่ตามร้านดอกไม้ อยู่นานไหมคะไม่นานเพราะอะไรคะ ไม่มีราก เหตุผลเดียวกันเลยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเชื่อของเราไม่มีรากจะอยู่ไม่นานดอกไม้ไม่ได้เหี่ยวและตายภายในวันหรือสองวันที่ถูกตัดออกจากต้นใช้ระยะเวลาดังนั้นแล้วความเชื่อก็เหมือนกันบางคนบอกว่าก็ก็ไม่มีรากก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงรู้แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะสังเกตได้ยังไงว่าจิตวิญญาณของเรามีรากหรือไม่มีรากคะ ถ้าค่อยๆตายลงเรื่อยๆค่อยๆห่างไปเรื่อยๆค่อยๆรู้สึกไม่อยากอธิษฐานไม่อยากอ่านพระคัมภีร์เริ่มเบื่อการมาโบสถ์เริ่มรู้สึกว่ามาก็มาไปอย่างนั้นเริ่มรู้สึกว่ารับใช้พระเจ้าก็แบบ ทำไมคนนั้นไม่ทำเริ่มหงุดหงิดเริ่มมีอาการบางอย่างที่ออกมาทางลบนั่นหมายความว่ากำลังเป็นอาการของอาการของต้นที่ไร้รากแต่ไม่ได้ตายทันทีนะคะ ยังคงอยู่ได้ในระยะหนึ่งแต่จนกระทั่งวันหนึ่งมันตายลงไปเพราะไม่มีรากพระคัมภีร์ข้อนี้จึงบอกกับเราว่าให้เราวางรากลงที่ไหนคะ ให้เราวางรากที่ไหนคะ คนที่พาเรามาเชื่อพระเจ้าหรือเปล่าคะวางรากลงที่ การหายโรคหรือเปล่าคะวางรากลงที่สิ่งที่เราขอแล้วพระเจ้าตอบหรือเปล่าคะไม่ใช่ให้เราวางรากลงในความรักของพระเจ้าเพราะว่าความรักของพระเจ้าเป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนค่ะเอเมนนะคะ ความรักของมนุษย์เปลี่ยนได้ ความคิดของเราก็เปลี่ยนได้ สิ่งต่างๆในโลกนี้ก็เปลี่ยนได้แต่ความรักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนนี่คือเหตุผลที่ถ้าเราจะยึดอะไรให้เรายึดความรักของพระเจ้าให้เราซาบซึ้งความรักของพระเจ้าไปถึงความรักแท้ของพระเจ้า เราไปดูเรื่องราวตอนหนึ่งด้วยกันในลูกาบทที่สิบเจ็ดข้อสิบห้าถึงสิบหกเป็นเรื่องยาวแต่ดิฉันตัดมาสองข้อเพื่อจะให้เรามองเห็นว่าเรื่องตอนนี้เป็นเรื่องของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงทำการรักษาโรค และพระองค์ทรงรักษาโรคเรื้อน นักพระคัมภีร์พระองค์ทรงรักษาโรคเรื้อนตรงนี้ทั้งหมดกี่คนคะ สิบคน เกิดอะไรขึ้นบ้างคะในลูกาบทที่สิบเจ็ดข้อสิบห้าถึงสิบหก คนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังและกราบลงที่พระบาทของพระเยซูขอบพระคุณพระองค์คนนั้นเป็นชาวซามาเรียนี่คือท่าทีของการที่มีความรู้สึกว่ามีความกตัญญูมีคนสิบคนมีกี่คนกลับมาคะ คนเดียวหนึ่งในสิบถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะ สิบเปอร์เซ็นต์น้อยมากในสิบคนที่หายโรคไปมีเพียงแค่คนเดียวกลับมาเราลองมาดูเจาะพระคัมภีร์ข้อนี้ไปด้วยกันทีละข้อ อย่างที่หนึ่งก็คือ มีเพียงแค่คนเดียวที่กลับมาอีกเก้าคนไปไหน ลืมบางคนอาจจะลืมตื่นเต้นหรืออาจจะแบบไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะไม่แน่ใจบังเอิญหรือเปล่า ในพระเจ้าไม่มีคำว่าบังเอิญเพลงพระคุณร้องว่าไงคะ ไม่มีไม่มีสิ่งใดที่เป็นความบังเอิญแต่เพราะโดยพระคุณของพระเจ้าและอย่างที่สองคือเขากลับมาทำอะไรคะ กลับมาสรรเสริญพระเจ้า และก็อย่างที่สามคือเขาสรรเสริญแบบไหนคะด้วยเสียง ดังพี่น้องคะ ดัง โหแบบเป็นสิ่งที่แบบเวลาเราเสียงดังเป็นอาการของคนที่ทำไมคะตื่นเต้นดีใจ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้รับมันมีเพียงคนเดียวที่กลับมาและสรรเสริญเขาไม่ได้กลับมาเพื่อขอเพิ่มเอเมนนะคะ เขากลับมาสรรเสริญสิ่งที่ได้รับไปแล้วเรามองเห็นอย่างนี้เราทำให้เรารู้ว่าใช่ นี่เรามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงอะไรเสียงดังและเขาไม่ได้สรรเสริญด้วยเสียงแค่นั้นแต่เขาทำอะไรเขามีท่าอะไรคะ กราบลงที่พระบาทพระเยซูคริสต์ และสำคัญที่สุดในประการสุดท้ายคือเขาเป็นใครคะ ชาวซามาเรีย ในวัฒนธรรมดั้งเดิมตรงนั้นชาวซามาเรียคือคนที่ไม่มีใครคบ เป็นคนที่น่ารังเกียจในสังคมเป็นคนที่ไม่มีความ น่าเข้าใกล้เป็นคนที่เป็นชนชั้นต่ำที่สุดในสังคมวัฒนธรรมสมัยนั้นเพราะซามาเรียเป็นคนที่กำเนิดเกิดมาจากการแต่งงานข้ามเผ่าพันธุ์เหมือนเป็นการแบบเป็นชนชั้นที่แย่ที่สุดแล้วก็เพราะนั้นหลายครั้งเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เข้าไปคุยกับชาวซามาเรียสาวกก็จะทักคนรอบข้างก็จะทักทำไมพระองค์เข้าไปทำไมเขาเข้าไปคุยเพราะว่าตามจริงตามบัญญัติเนี่ยการเข้าไปคุยกับคนชาวซามาเรียเนี่ยถือว่าเป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบไม่น่าทำเลย แต่เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคนที่สังคมรังเกียจคนที่สังคมไม่ยอมรับคนที่สังคมดูแบบ ไม่น่ารักเลยแต่เขากลับกลายเป็นคนที่กตัญญูที่สุด และนี่แหละคือท่าทีของความกตัญญูที่เกิดขึ้นในใจของเรามันภาพของความกตัญญูของคนนี้ที่เป็นหนึ่งในสิบเนี่ยทำให้เรามองเห็นว่า เราจะต้อง ขอบคุณพระเจ้าซาบซึ้งแล้วก็กลับมาแล้วก็สรรเสริญด้วยเสียงที่ดังเอเมนนะคะอาทิตย์ต่อๆไปเราจะมีคนแย่งเป็นพยานนะคะเอเมนนะคะพี่น้องอย่าเก็บสิ่งที่พระเจ้าตอบเราไว้คนเดียว เก้าคนนั้นเขาอาจจะแอบขอบคุณในใจไม่เป็นไรหรอกพระเจ้ารู้ ไม่เป็นไรหรอกพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าลำพังกับใครสักคนในโบสถ์ก็พอพี่น้องคะเสียงที่ดัง คือการที่เราประกาศกับผู้คนเวลาเสียงดังพี่น้องคิดว่ามีมีคนอื่นได้ยินไหมคะ มีคนได้ยินเพราะฉะนั้นการขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าพระมีอย่าไม่หนุนใจเราที่จะเก็บเงียบๆคนเดียวเพราะอะไรคะออกมาบอกกับพี่น้องว่าพระเจ้าทรงช่วยอะไรเราบ้างทรงนำพาเรายังไงหรือเรากำลังมีปัญหาอะไรแล้วพระเจ้านำเราให้ผ่านไปได้ยังไงบ้าง และที่สำคัญก็คือเมื่อเราเองสำนึกแล้วก็มีความรู้สึกกตัญญูรู้คุณเราจะอยากขอบคุณพระเจ้าเหมือนคนนี้ที่กลับมาดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาไปห่างไปจากพระเยซูคริสต์ไกลเท่าไหร่แล้วแต่เขาก็ตั้งใจที่จะกลับมาเพื่อที่จะขอบคุณแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าเราก็เลยจะตอบแทนพระเจ้าด้วยวิธีการใดก็ตามทุกๆทางที่เราจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะการถวายขอบคุณพระเจ้ามีพี่น้องก็ส่งไลน์เข้ามาขอบคุณพระเจ้าถวายเผื่อคริสต์มาสถวายเผื่อคริสต์มาสก็ขอบคุณพระเจ้า การถวายการรับใช้การประกาศการอุทิศทุ่มเทการเสียสละอะไรก็ได้ที่เราทำเพราะว่าเรารู้สึกสำนึกในพระคุณของพระเจ้านี่คือ G ที่หนึ่ง